มีวิธีการกี่ขั้นตอนเนยรู้ไหมเนี่ยล้างมือเนี่ยต้องทำทุกนิ้วไม่ใช่พ่นแบบแล้จบทำใมันครบถูกต้องนะนายกก็ทำเป็นตัวอย่างหลายทีนะทวันนี้จริงๆแล้วก็มันก็เป็นเรื่องของการประชุมที่เรากำลังจะพัฒน,นาประเทศของเราไปสู่ที่เราตั้งไว้เดิมก็คือไปสู่ประเทศที่มีได้ไดสูงกันนะเพราะนั้นเราก็มาพิจารณาแล้ว ว่าในเมื่อประเทศเราเป็นประเทศเกษตรกรรมเนี่ยเราก็จะทํำยังไงให้เกิดผลประโยชน์ให้มากยิ่งขึ้นพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศของเราเนี่ยทำการเกษตรเยอะมีประชาชนเกษตรกร,รอยู่ในในภาคการเกษตรจํานวนเยอะมากหลายสิบล้านคนเราใช้พื้นที่นะหลายร้อยไร่หลายร้อยล้านไร่ในการทําการเกษตรแต่สิ่งที่ทํามาแล้วก็คือทํามากล้วได้น้อยได้น้อย วันนี้เราจําเป็นต้องมาหาวิธีการใหม่ในเรื่องของการที่เรียกว่าทําเกษตร BCG นะคือ Bio Circular Green ซึ่งมีหลายอย่างด้วยการที่อยู่ข้องตรงนี้เพื่อจะทําอย่างไรในการที่จะเกิดประโยชน์จากการใช้พื้นที่เกิดประโยชน์จากการทําการเกษตรของเราเไปสู่การพัฒนาไปสู่ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมานะครับ,บแล้วก็จะสอดคล้องกับวาระของของของโลกด้วยในขณะนี้คือในเรื่องของการ ลดขยะในเรื่องของการลดการใช้พลังงานฟอสซิลหรืออะไรอื่นเยอะแยะไปหมดนะเรื่องอากาศสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงนะภัยพิบัติต่างๆพวกนี้การกัดเซาะใ้ฝังอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูอะไรอีกทีแล้วกันนะเราก็แพร่ให้เขารู้ว่าไอ t บีทีีมันคืออะไรนะอะไรที่มันเป็นกิจกรรมเราในเว็บไทยคู่ฟ้าด้วยนะวันนี้ก็เป็นการเสนอยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนในช่วง6 4ถึง69ผมก็ได้แนะนํา คณะกรรมการไปพูดเป็นการไปขอให้ปฏิบัติให้สอบครองในวัยรัฐบ,บาลคือจะต้องมีเป้าหมายนะเป็นตัวกําหนดมาว่าเราจะทํากับใครที่ไหนอย่างไรซึ่งคนที่เกี่ยวข้องมีอยู่หลายภาคส่วนด้วยกันนะไม่ว่าจะเป็นภาคธุรกิจเอกชนว่าจะเป็นภาครัฐและวิษากิจไม่ว่าจะเป็นภาคเกษตรกรประชาชนของเราซึ่งทําากรเกษตรเหล่านี้ก็เป็นกลไกคือเป็นต้นทางของกระบวนการทั้งหมด เราจะทํำยังไงให้เกิดการแปรรูปไปสู่สินค้าที่มีคุณภาพสูงแข่งขันได้โดยเพราะยิ่งหลายอย่างเรามีถัดภาพอยู่แล้วในเรื่องของการเกษตรในเรื่องของการสาธารณสุขในเรื่องของอ,อะไรละ่ะในเรื่องที่เกี่ยวกับสุขภาพนะแล้วก็เรื่องการท่องเที่ยวเราเนี้ยก็ได้มีการหารือกันอะไรที่ประชมุมกพอได้ข้อยุติมาแล้วว่าเราจะมีการกระบวนการกลไกลอย่างไรมีอนุกรมการทําหน้าที่อะไรไปขับเคลื่อนเราต้องหาเป้าหมายให้เจอเพื่อจะขับเคลื่อนเขาให้เร็วขึ้นเพิ่มขีดมาให้มากขึ้น หาทุนทำผลค่ามากขึ้นวันนี้มีหลายภาคส่วนด้วยกันและผมก็เคยพบปะกับบรรดาลูกบุญหลานที่อยู่ตามและครูอาจารย์นะที่อยู่ตามหาอะไรต่างๆเคยมานําเสนอผมแล้วในตรงนี้ผมคิดว่าเราจะนําทั้งหมดมาขับเคลื่อนไปด้วยกันวันนี้ผมตัดสินใจว่าผมจะกําหนดให้การทําในเรื่องบีซบีจีของเราเนี่ยเป็นเวลาแห่งชาติเหมือนกับที่ผมเคยกําหนดไว้นโยบายตั้งแต่ผมเข้ามาเป็นนายกก็คือส .0 นไง วันนี้ก็สี่ศูนย์แล้ววันนี้เราก็จะทําตรงนี้อีกอันนะถือเป็นวาระสําคัญเร่งด่วนของรัฐบาลภายใน5ปีเนี่ยมันต้องต้องทําได้แล้วข้อสำคัญก็คือเราจะได้ลดการพึ่งพายจากต่างประเทศและอย่างด้วยกันได้และทั้ง่างรประเทศไทยจะเป็นประเทศที่เป็นดินแดนแห่งความปลอดภัยในเรื่องของด้านสาธารณสุขต่างๆเหล่านี้นี่คือโอกาสของเราเพราะฉะนั้นผมก็เน้นในความสําคัญในตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นการทํางานอะไรก็ตามเนี่ยมันต้องมีเป้าหมายจากเป้าหมายที่ย้อนกลับมาแล้วขัดเพื่อนเป้าหมายแต่และเป้าหมายนั้นอย่างไร ในการที่จะไปสู่ในเรื่องของการเพิ่มรายได้ให้กับภาคการเกษตรของเราลดปัญหาโลกร้อนไปด้วยลดปัญหาในเรื่องของสิทธิพันธุ์ย่ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมต่างไปด้วยเยอะแยะเพราะฉะนั้นเกษตร BCG นี้จะช่วยเราทําให้ประเทศเรานั้นมีรายได้เพิ่มขึ้นเราต้องหารายได้ใหม่ๆเกิดขึ้นมาให้ได้ซึ่งก็จําเป็นที่จะต้องได้รับความนจากรัฐบาลนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอมือจากภาคเกษตรภาคเกษตรนะและทุกภาคที่เกี่ยวข้องด้วยวันนี้ก็หลายกระทรวงเกี่ยวข้องก็เข้ามาประชุมด้วยนะครับ โดยอวเป็นผู้ที่รวบรวมนะยุทธศาสตรต์ต่างๆนะครับในการทํางานร่วมคณะทำงานของอวที่ผ่านมาและก็ขอขอบคุณในส่วนของคณะรมงารต่างๆทงั้งหมดวันนี้ก็มีการพูดคุยในเรื่องของกลไกลเรื่องกฎหมายกฎระเบียบเรื่องของทุนเรื่องของการจัดทําแซนสม็อกให้กับคนเข้ามาเสนอว่าต้องการอะไรกับเราแล้วที่เขานาเสนอมามันมันคุ้มค่า,าการลงทุนหรือเปล่า ซึ่ก็ตามไปสู่ในเรื่ององการลงทุนภายในประเทศของเราทั้งภาครัฐภาครัฐวิสาหกิจแล้วก็ภาคเอกชนธุรกิจโดยทัายไก็จําเป็นต้องมีมาตรการเฉพาะออกมานะไม่ว่าในเรื่องงการลงทุนวันนี้ทุกคนทราบดีอยู่แล้วว่าค่าเงินบาทเนี่ยเราก็ต้องระวังอย่างที่สุดไม่ให้มันแข็งค่าจนเกินไปเพราะฉะนั้นการลงทุนของเราเนี่ยต้องเพิ่มมากขึ้นในกิจกรรมที่ว่านี้ผมได้ย้นย้ากับฝ่ายเศรษกิจไปแล้วและมีเงินอยู่มากพอสมควรที่เป็นเงินบาทอยู่ในประเทศไทยในขณะนี้ อันนี้ช่วงนี้ช่วงที่ผ่านมามีการลงทุนวันนี้การลงทุนลดลงเพราะอะไรเพราะโควิดไงใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็จําเป็นต้องใช้โอกาสตรงนี้ในการเตรียมการเตรียมความพร้อมของเราให้มากที่สุดนะครับก็เป้าหมายรายปีก็ต้องออกมาให้ได้ว่าเราทาอะไรไปแล้วบ้างเรื่องีซีจไปหาให้เจอว่าวันนี้มีอยู่ที่ไหนแล้วบ้างเราต้องเสริมยังไงอะไรที่ต้องเป็นเรื่องใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆก็ต้องจัดทําโดยรัฐบาลจะเป็นผู้นําร่องในตรงนี้นะในในทุกมิตินะ โอเคนะมีอะไรไหมถ้าาทคคิดถึงก็อยากเห็นตัวเป็นๆใช่ไหมก็เห็นทุกวันอยู่แล้วนี่เห็นใกล้เห็นไกลก็เห็นอยู่แล้วแล้วก็ช่วยกันดูแลรัฐบาลบ้างนะก็พยายามทําอย่างเต็มที่ก็ไม่เคยได้หยุดนิ่งกันนะหลายเรื่องจะทําให้ถูกใจคนทุกคนคงเป็นไปได้ยากนะแต่ข้อสำคัญคือเราทําให้คนจํานวนมากเนี่ยได้รับการดูแลนั่นเป็นเรื่องของความเป็นธรรมใช่ไหมในเรื่องของโอกาสก็ทุกคนเข้าถึงโอกาสนะไม่ว่าจะเรื่องของวัคซีนในเรื่องต่างๆก็แล้วแต่ มันต้องใช้วิธีการที่เหมาะสมมันต้องมีกระบวนการนะซึ่งรัฐมนตรีจะเป็นผู้อนุมัติในเรื่องเหล่านี้ทั้งสิ้นนะไม่ว่าใครจะเสนออะไรมาก็ต้องอนุมัติก็ต้องอนุมัติตออตโดยน,นรรมนําเข้าในคอรมอนะจะพูดก่อนอะไรก่อนก็ไม่รู้ละแต่ถ้าเข้ามาแล้วมันมันไม่ได้มันไม่ผ่านไม่มีงบประมาณมันก็ไม่ได้เข้าใจไหมเพราะนั้นต้องระวับบงอย่างที่สุดในการแจ้งมาในเวลานี้นะเราก็ยังเจอปัญหาอีกหลายด้านด้วยกันงบประมาณที่มีอยู่นะ ก็เพียงพอในในระยะนี้ไปก่อนนะถ้าไม่พอค่อยว่ากันใหม่โอเคไหมอะไรนะคะเรื่องวัคซีนที่ท้องถินน่นเสนอบางท้องถิ่นที่จะจัดหามาเองให้ประชาชนในท้องถิ่นอเองก็มันก็เป็นโอกาสได้แต่ทุกอย่างเนี่ยวัคซีนที่เข้ามาเนี่ยผมผมยืนยันอยู่แล้วว่าผมเปิดโอกาสให้ทุกคนทําได้ก็คือการนําเข้าวัคซีนอันนี้ในส่วนของท้องถิน่นถ้าเขาจะใช้เงินท้องถิน่นเขาก,ก็ก็ถือว่าเขาเป็นสิทธิ์ที่เขาใช้ได้นะเป็นเรื่องของสภาท้องถิน่นเขาจะจัดซื้อยังไงที่ไหนก็ไม่ว่ามา ถ้าวัคซีนนั้นนําเข้ามาในประเทศแล้วนะแล้วผ่านการอาะไรมาตรฐานของเราแล้วของออยแล้วนะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือหลายคนก็ตั้งความหาวังกับวัคซีนมารัฐบาลก็จำเป็นต้องหาหลายช่องทางนะหลายประเทศหลายเลยมาแต่ทั้งท้ายที่สุดนี้จะต้องผ่านมาตรฐานออยถ้ายังไม่ผ่านเราก็ต้องระมัดระวังที่สุดผลข้างเคียงในะแต่เยอะแยะหมดนะวันนี้ก็เป็นที่น่าย,ยินดีว่าของที่จะผลิตที่สยามไบโอไซด์เนะี่ย อยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้ใช่ไหมอื่นๆก็ยังต้องต้องตรวจสอบกันต่อไปหอหเนาะแต่เราก็ก็เชื่อมโยงไว้หมดนั่นแหละนะไม่ไว่าจะของใครของใครก็ตามวันหน้าผมคิดว่าการผลิตวัคซีนเนี่ยจะมีมากขึ้นมากขึ้นแต่ต้องดูว่าประเทศต้นทางเขารับรองมาตรฐานหรือเปล่านั่นแหละคือประเด็นสําคัญซึ่งผมจะตัดสินใจ,จตรงนี้เข้าใจไหมถึงแม้เราจะมีวัคซีนเข้ามาก็ตามก็ต้องเล่งรัดว่าการรับรองมาตรฐานจะทําอย่างไรนะเราก็ก็ต้องระมัดระวัง ผลกระทบข้างเคียงอ่ะประชาชนเนาะมีอะไรอีกไหมเขาก็เรื่องของเขาก็ไปตรวจสอบไปก็ทุกคนก็มีสิทธิ์ร้องได้หมดอะนะตามกฎหมายแต่ก็ไปดูข้อได้จริงอย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่ามันผิดมันถูกผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะก็ทุกคนก็พูดได้หมดอะวันนี้นี่คือประชาธิปไตยไม่ใช่หรือแล้วผมไปห้ามใครพูดไหมนะห้ามได้ไหม ไม่ได้ห้ามอยากจะพูดะลรก็พูดไปอยากจะไปฟ้องใครก็ฟ้องไปก็ให้ความเป็นธรรมกับคนทุกคนก็ขอให้ความเป็นธรรมกับรัฐบาลบ้างให้ความเป็นธรรมกันนายกบ,บ้างนะเราก็ไม่อยากจะไปใช้กฎหมายใช้ต่างๆให้มันเดือดร้อนกันไปทั้งหมดหรอกแต่บางทีมันก็รักษาสิทธิส่วนบุคลของผมบ้างนะฝ่ายกฎหมายเขาพิจา,ารณาเบริกรายไปอยู่แล้วอะยกมาวันน,นี้สถานการณ์ปรุงภาพวของประเทศเนี่ยิเชื้อแทระบาดตอนนี้อยู่ในสถานการณ์หนครับก็รายงานมาแล้วว่าวันนี้ก็ รู้สึกยอดเจร้อยของคนมะเนี่มันก็จะขึ้นขึ้นลงช่วงนี้เป็นแบบนี้นะก็ขึ้นอยู่ก็แสดงว่าความรม่วมือของประชาชนก็มากยิ่งขึ้นใช่ไหมการตรวจคัดกรองโดยเพิ่งยิงการงดการเดินทางโดยไม่จําเป็นเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ทําให้การแพร่ระบาดมันอาจจะทําให้คลี่คลายลงได้เร็ว,เ,รว,เ,รวเพื่อจะคัดกรองคนเข้ามาในระบบให้ได้มากยิ่งขึ้นนะเพราะนั้นสิ่งต่าัญที่สุดต้องร่วมมือกันอนะไม่ว่ารัฐบาลจะออกมาตรการอะไรไก็ตามถ้าไม่ร่วมมือกันมันก็ทาไม่ได้ทั้งหมดนะ ก็เหมือนกฎหมายที่คนทั้งประเทศต้องต้องเคารพเนี่ยถ้าเราไม่เคารพกฎหมายถ้ามันก็เป็นต้นทางหรือเป็นสาเหตุที่ทําให้ปัญหามันยุ่งยากมากขึ้นเรื่อยๆออแล้วท้ายสุดก็ทุกคนก็มาลงลงโทษที่รัฐบาลซึ่งจริงๆรัฐบาลก็ก็มีกฎหมายทุกตัวอยู่แล้วนะทุกคนก็ต้องเคารพกฎหมายทุกฉบับนั่นแหละนะไม่ใช่เลือกเลือกเลือกอะไรปฏิบัติตามบางฉบับนะหรือเลือก เอาเอาตรงนั้นมาพูดเอาร,รัฐธารมมาพูดบ้างเอากฎหมายมาพูดบ้างกฎหมายลูกมาพูดบ้างมันสับสนวุ่หมายเป็นหมดแล้วล่ะนะก็คุณอาคิดให้อยู่ในกรอบถ้าบ้างแค่นั้นเองนะรัฐบาลทําอย่างเต็มที่แล้วนะ <c oughs> อีะ <c oughs> เรื่องนึงคือเรื่องติดตามเรื่องของบ่อนเรื่องของแรงงานเส่ินที่ท่านนายกจะมีการตั้งนคณะกรรมการที่มาสอบเขาเขาก็ติดตามตั้งตั้งแล้วเขาติดตามผลการเป็นรติงานของให้รายงานขึ้นมาในส่วนของทั้งทั้งตำรวจทั้งปปป,ปท ดีเเพราะมันเกี่ยวพันไปถึงเรื่องของการยึดทรัพย์ด้วยนะเหมือนกับยาเสพติดนะแต่ก่อนเนี่ยจับคุมอย่างเดียวแล้วก็ในทุนหาไม่เจอตอนนี้ก็ตรวจสอบเส้นทางการเงินด้วย,ยด้วยก็จะยึดทรัพย์มาน้าที่ผ่านมาก็มีผลงานตามระยะเวลามาแล้วนะมันอาจจะมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆเพื่แก้ไขปัญหานในสธีสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องยาเสพติดคือทํายังไงดีมานมันจะลดคําว่าลดก็คือประชาชนทุกคนต้องไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด นะเมื่อมีคนต้องการมันก็มีคนอามาขายมีคนลักลอบมีคนแสวงหาผลประโยชน์ถ้าเราแก้หาเราได้ว่าทุกครอบครัวยาเลยครับนะอย่าไปยุ่งเกี่ยวยาเสพติดเลยทุกประเภทนั่นแหละนะถ้าเรายังมีความ้องการสูงมันก็มีคนทํามาเรื่อยๆนะแล้วเราก็จับกลุ่มบางทีมันก็ไม่ได้ทั้งหมดนะก็ต้องเห็นใจว่ามันเป็นมันเป็นเขาเรียกอะไรสิ่งที่สาคือคือชุมชนต้องช่วยกันเฝ้าระวังนะในเรื่องเหล่านี้ก็แจ้งไปผมก็เปิดช่องทางให้แล้วว่าวันนี้ ถ้าแจ้งตํารวจพื้นที่ยังยังทําอะไรไม่ได้ก็แจ้งมาที่ผมเนี่ยผมก็จะสั่งการคาชับไปเป็นรายๆไปนะฟังข่าวเคนมผงแล้วรู้สึกเร้าใจไหมคะท่านนายกเรื่องอะไรนะเคนมผงค่ะ no อะไรนะเทนมผงค่ะไม่นานีแล้วจะไปเทไททาไมอะ่ะแล้วทําไมต้องไปเทมันล้วนั่นแหละคือปัญหาผมต้องบอกกันที่คือดีมานความต้องการของประชาชนรัฐบาลหน่วยงานก็มีหน้าที่ในการปราบปราม มันหน้าที่เป็นคนละอันกันใช่เหรอทุกคนก็ต้องมีหน้าที่ในการทําให้ครอบครัวมีสุขภาพที่ดีเรื่องการพนันเหมือนกันวันนี้ก็ยังมีคนแอบไปเล่นอยู่ไปหาที่ที่เล่นน่ะคือคน,นผมให้เข้าใจว่าอาชีพเขาคืออะไรอาชีพเขาคือการเล่นการพนันหรือไงไม่รู้นะก็ยังจับกลุ่มเลยทุกวันเนี่ยหลายย่อยเล่นกันไม่กี่คนเล่นตามโรงแรมตามรีสอร์ทเพราะนั้นต้องแก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้ว่าทําไงคนไทยเนี่ยจะ จะลดในเรื่องเหล่านี้เขาบอกว่าอะไรนะการเล่นการพน,นันเนี่ยเวลามันเสียหายขึ้นมาเนี่ยมันยิ่งกว่าไฟไหม้บ้านอีกนะใช่ไหมโจปล้นบ้านเพราะพวกนี้มันเป็นภาระเรือรังครอบครัวเขาไม่อยู่ความสุขเพราะฉะนั้นก็ต้องเชิกันมาเทาตรงนี้บา้างเถอะครับนะขอร้องเถอะมันจะได้ช่วยแบ่งเบากันไปบ้างไม่มีใครทําได้สาเร็จคนเดียวหรอกต่อให้ร้อยนายยกก็ทําไม่ได้ถ้าทุกคนไม่ร่วมมือกันนะนะหรือแต่ใครที่ว่าเก่งกาจสาม,มารถมันก็ไม่ได้เงินนะผมก็ไม่รับว่าผมเก่งที่สุด แต่ผมมีความตั้งใจมีจะรุมบอยสุดที่จะทําทุกอย่างให้ได้แต่ทั้งหมดต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนผมโทษใครไม่ได้นะถ้าม,มูโทษกันไปกันมามันก็เหมือนก็แก้ปัญหาอะไรไม่ได้ความร่วมมือมก็ไม่เกิดมมเข้าใจไหมไโอเคนะจ๊ะสวัสดีจ้ะขอให้ม,มีความสุขนะจ๊ะอากาศเย็นนะใส่เสื้อคร้อุ่นๆนะใครที่ตัวใหญ่อยู่แล้วก็ไม่เป็นไรบ้างพวกผมผอมนะ ก็ระวังวันนี้ก็ต้องระวังเรื่องฟืนไฟด้วยต่างจังหวัดเมื่อวานก็รู้สึกว่าเช้าสิองศาใช่ไหมอีสานนี่มันสิบเอ็ดองศาภาคเหนือน่าคงแย่หน่อยช่วงนี้ช่วงอากาศเย็นนะจากจากประเทศจีนอะไรเข้ามาปกคลุมเลยต้องดูอุตุนิยมวิทยาแล้วกันนะใช้เสื้อหนาวถ้าใช้เสื้อกระสอาเสื้อหนาวเก่าก็ต้องซักต้มนะบางคนก็ก็ไปซื้อเสื้อกระหนาวเก่าไงบางคนก็ไปจุดไฟอาจจะจุดเตาถ่านในห้องนอนด้วยเดี๋ยวไฟไหม้บ้านเนี่ยเพราอีก ปัญหาทุกปัญหาเนะี่ยมันต้องแก้ด้วยด้วยตัวเราเองก่อนด้วยนะมันเริ่มจากตัวตนของคนทุกคนนะถ้าเราช่วยกันแบบนี้ประเทศชาติเราไปได้ข้างหน้าอีกเยอะเลยนะนะขอร้องเถอะนะขอบคุณครับสวัสดีครับ